เอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้ครองอำนาจต่อไปวันหนึ่ง แม้แต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ถนนราชดำเนินของพวกเราก็จะไม่มีเหลือ และดิฉันฝากด้วยนะคะ ชื่อถนนหมายเลข1จากกรุงเทพไปสุดที่เชียงราย ชื่อถนนพหลโยธิน โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ช่วยกันดูด้วยนะคะอย่าให้หายไปอีก ดิฉันไม่อาจไว้วางใจให้ทรราชสองแผ่นดินอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมและนายกรัฐมนตรีต่อไปได้การปกครองด้วยความกลัวอาจจะทำได้และทำสำเร็จแต่มันเป็นความสำเร็จแค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น เพราะความกลัวของมนุษย์มีจุดสิ้นสุด และดิฉันมั่นใจว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะต้องชดใช้ความเสียหายที่ทำไว้ต่อชาติบ้านเมืองในที่สุด ท่านประธานคะสคริปต์ของดิฉันที่เตรียมมาจบเท่านี้ แต่ดิฉัน มีสิ่งสุดท้ายค่ะที่ดิฉันอยากจะมอบให้พลเอกประยุทธ์ผ่านท่านประธาน สิ่งนั้นคือกระจก กระจกบานนี้ค่ะดิฉันจะมอบให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะท่านปิดช่องคอมเมนต์ในเพจ นายกในเพจชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะสะท้อน ความรู้สึกไปยังท่านได้ ดิฉันอยากจะบอกว่า กระจกบานนี้เวลาที่ท่านชี้หน้าใคร บอกว่าก่อความวุ่นวายความไม่สงบท่านมองที่กระจกบานนี้ค่ะ เวลาที่ท่านเที่ยวชี้หน้าใครบอกว่าเขาไม่มีมารยาทไม่รักชาติมองที่กระจกบานนี้และเวลาที่ท่านว่าใครว่าไม่อ่านประวัติศาสตร์ ท่านก็มองที่กระจกบานนี้ทั้งหมด คนในกระจกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ต่อไป ท่านนายกจะตอบเลยนะครับครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับเมื่อเช้านี้ผมขออนุญาตติดภารกิจนิดหนึ่งไปกราบสมเด็จพระสังฆราชนะครับเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาถวายธูปเทียนพรรษาและผมก็ได้ ขอ แบ่ง ขอมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับเนื่องใน ช่วงเวลาเป็นมงคลนี้ให้กับทุกคนทุกท่าน นะก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะรับได้รับไม่ได้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรม นะทำกรรมดีก็จะมารับกรรมดีทำกรรมไม่ดีก็คงปรากฏต่อไปนะครับ ผมเองพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดแต่อาจจะไม่ดีในสายตาของท่านก็ไม่เป็นไร วันนี้ท่านบอกว่า ชื่อผมมีความหมายโน่นนี่ ก็ไปคิดเอาละกันว่าตู่กับเตี้ยเนี่ยมันความหมายมันเหมือนกันไหม มันคงไม่เหมือนนะ แต่ไปดูที่ว่าประโยชน์อะไรใครทำอะไรมากกว่านะ ผมเห็นก็ท่านมาเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกตลอดเวลา นะท่านบอกว่าท่านศึกษาประวัติศาสตร์โอเคครับก็ดีครับ ท่านก็ศึกษาประวัติศาสตร์ศูนย์ที่ดีไว้บ้างกันแล้วกันสิ่งที่ท่านทำในหลายๆอย่างวันนี้ทุกคนก็ปรากฏแล้วว่าเป็นเรื่องของการ เกี่ยวข้องกันเรื่องของการก้าวล่วง นะสถาบันของชาตินะซึ่งผมรับไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ผมก็จำเป็นต้องพูดนะครับ ในเรื่องกระจกผมไม่ค่อยใช้กระจกนะ
ท่านประธานคะ
ผมใช้คำ
ท่านประธานคะ
การ
ดิฉันประท้วงค่ะดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านนายกได้กล่าวถึงดิฉันว่าดิฉันก้าวล่วงสถาบัน ตรงไหน
ก็เวลาเข้าไปเวลาขออนุญาตครับ
และ มาตรา ข้อหานี้มันผิดนะคะมันมีโทษร้ายแรงอยู่ดีๆจะมาปากพ้อยว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง
ขออนุญาตท่านประธานครับ โอเคครับ ขอบคุณฮะเชิญนั่งเดี๋ยว
ครับ
ผมชี้แจงเองฮะ
อย่ามั่วนะคะอย่ามั่ว
ก็ตอนนี้
เที่ยวพูดตีขลุมแบบนี้นะคะ
ครับเชิญอภิปราย <coughs> เชิญนายกรัฐมนตรีต่อครับ
ก็เวลาท่านพูดอะไรมาทั้งหมดผมก็ฟังได้ท่านก็ฟังของท่านบ้าง คือผมไม่ได้ว่าอะไรที่มันเกินความเป็นจริงเท่าไหร่เพราะว่าไปดูในคดีต่างๆก็มีอยู่หลายคดีอยู่เหมือนกันก็ไปเตรียมต่อสู้คดีเอาแล้วกันนะ
ท่านประธานคะ
ครับ
ขอใช้ท่านพาดพิงดิฉันอีกแล้วค่ะ
ครับ
ถอนนะคะถอนคำพูดทั้งสองอย่าง
ไม่
มาตรา112เป็นมาตราร้ายแรงนะท่านเที่ยวมาป้ายให้ใครๆอย่างนี้ได้ยังไง
ผมไม่ได้ป้าย
นี่ก็เอาเด็กไปเข้าคุกไม่ยอมปล่อยไม่ให้ประกัน
ผมไม่ได้ป้ายหรอกครับ
ครับคุณอมรรัตน์นะฮะ
อย่ามั่วค่ะ
ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับกลการ
ถอน คำพูดค่ะ
ผมไม่ถอนนะฮะ
ครับคุณอมรรัตน์ครับก็
เมื่อวานก็ทำผิดกาลเทศะไปในสภา
ต่อไปครับ
ครับคุณอมรรัตน์ครับก็ฟังประธานนะครับ ก็ <coughs> เราอภิปรายเขาก็หนัก นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องถอนนะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีก็อภิปรายต่อแล้วก็ผมคิดว่าดีที่สุดก็คือเราระมัดระวังนะครับครับ เชิญครับ
ขอบคุณนะฮะ ขออนุญาตชี้แจงเข้าประเด็นนะครับเรื่องแรกเรื่องการ